สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ประกอบเครื่องของ GRC นะครับ ดูว่ามันจะ ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยจะใส่กับรถอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่าก็มีคนมาถามเรื่องความสูงว่าเอ๊ะประกอบเสร็จแล้วมันสูงไหมจะแบบว่า ใส่เข้าไปแล้วมันจะ ปิดฝากระโปรงได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองประกอบกันนะครับ ว่าจะ สูงมากน้อยแค่ไหนจะได้ตอบคำถามได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในแพ็คนะครับเขาก็จะมี อะไรมาให้บ้างนะครับ ก็จะมีตัวฐานเครื่องนะครับนี่ แล้วก็ฝา กรองอากาศนะครับ แล้วก็พัดลม อันนี้พัดลมไว้เป่ามอเตอร์นะครับ มีมาให้ด้วยรุ่นนี้ นี่ก็ตัวท่อไอเสีย ท่อ header นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็เป็นฝาด้านบนของเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับ นี่ก็จะเป็นสาย ไฟต่างๆนะฮะ แต่ว่า ในนี้ก็จะไม่มีในถุงมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีคู่มือมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง แยกน็อตออกมาก่อนนะครับว่า น็อตเล็กก็ไว้ไว้ไว้เล็กใหญ่ก็ไว้ใหญ่แล้วก็ดูว่าจะใช้ ตัวเครื่องมือแบบไหนบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ไปลองแยกแล้วก็ประกอบดูนะครับ สำหรับเครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะมีสามชิ้นนะครับก็คือหนึ่ง ตัวหกเหลี่ยมขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ขนาดสอง แล้วก็แฉกเล็กนะครับแฉกเล็ก อันดับแรกก็คือเราจะใช้ประกอบอันนี้ก่อน ตัวฝานี้นะครับ ใช้น็อตตัวนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่เสียบตัวหัวเทียนนะครับ เสียบตัวหัวเทียนอ่าเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เราใช้น็อตขนาดนี้นะ สองตัว ไว้ตรงนี้ตรงนี้สองอันนะครับ เสร็จละอ่ะเดี๋ยวต่อไป อ้าวต่อไปแล้วก็จะมาใส่ตัวนี้นะครับตัวฐาน ข้อสังเกตก็คือตัวฐานก็จะมี ตัวนี้ ที่เป็นร่องนี้นะครับ มันจะวางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้อย่างนี้ แบบนี้ก็ ใช้น็อตยึดเดี๋ยวเราจะใช้น็อตยึด ตรงนี้ลงไปนะครับ สำหรับตัวฐานเนี่ยตัว ที่ครอบมอเตอร์ก็ใช้น็อตตัวนี้นะครับ น็อตหัวแบน ใส่กับ ไขควง เอ็ม สอง นะครับ ท่านี้นะฮะ นี้ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ใส่พัดลมสองตัวนะครับ คือนี่มีพัดลมด้วยสำหรับระบายความร้อนให้มอเตอร์ในมอเตอร์จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่เป็นสายลุย ลงน้ำเนี่ยพัดลมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะพัง มันจะพาอย่างอื่นพังด้วยนะครับแต่นี้เราก็ ใส่ไว้ให้ดูว่ามันเป็น option พิเศษนะครับ ตรงนี้ ใช้น็อตสีดำตัวนี้นะครับ หลังจากใส่เสร็จก็ประมาณนี้นะครับ พัดลมเดี๋ยวเราก็ค่อยเสียบ ระบายความร้อน มอเตอร์ก็จะครอบอยู่นี้นะฮะ ก็ใช้น็อตไปแปดตัวนะครับสีดำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับก็เราใส่ กรองอากาศนะครับ กรองอากาศก็จะมีอยู่สองชิ้น มีมาให้สองชิ้น นี่อันนี้กับอันนี้ นะครับอันนี้ก็ปิดตรงนี้แล้วก็จะมีน็อต แปลกอยู่ตัวหนึ่งนะครับหัวเป็นหัวหมวกหมวกนี้ ก็ใช้ตัว เอ็ม สอง นะครับ ไข เข้าไปในนี้ ไขอย่างนี้แต่ว่าอันดับแต่ว่าก่อนที่จะปิดนี้เราก็ ใส่ อันนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปิดไม่ได้นะครับ นี่ นี่ก็จะมี ข้างหลัง จะตรงกันนะครับ ใส่ วางอย่างนี้ นี่วางท่านี้ แล้วก็ใช้น็อตอันนี้ มีน็อตนี้อีกสี่ตัวนะครับก็ใส่ตามรูนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดอันนี้ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็ใส่น็อตตามนี้เลยนะครับ
อันนี้เราก็ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีน็อต นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีรูๆไว้เสียบสายหัวเทียนนะครับ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีตัวเรียบๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สังเกตไว้ เผื่อเวลาประกอบเราไม่รู้ว่าจะ ใส่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือ น็อตสี่ตัวนะครับ อยู่หน้าสอง กลางสองนะครับเฉียงๆนี้ ข้างหลังไม่มีนะครับ มีสองอันสี่ตัว นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้า มีตัวเสียบหัวเทียนนะครับ หลังจากติดตัวนี้เสร็จเราก็ ปิดฝากรองอากาศนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัว เอ็ม สาม ตรงนี้ ไขไขพอตึงพอนะครับ นี่ ใกล้ละใกล้ละ ประมาณนี้ อ่าเป็นชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สองชิ้นสีดำนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้ไม่มีไม่ต้องใช้น็อตยึดนะครับ เราใช้ กริปตัวนี้ ล็อกเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับตัวใส่ header นะครับ ใส่ท่อท่อไอเสีย พอใส่อันนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเลยก็เราเอาตัวนี้ ใส่แบบนี้ นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีรูๆนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะยึดน็อตตัวเล็กๆนะฮะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ข้างนี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นการติดท่อไอเสียนะครับ ด้วยน็อต ตัวเล็กจิ๋วนี่เลยนะครับ อืม ก็ตาม สูตรเดิมนะครับ ก็คือถ้า เป็นน็อตขนาดนี้เราก็ใช้แม่เหล็ก ช่วยนะครับ มันก็จะได้ดูดได้ดีนะฮะ นี่เดี๋ยวมันหลุดง่ายนะฮะ แล้วก็ อันนี้มีน็อตทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบหกตัวนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ย โอ้ยิบเลย เล็กๆ ก็ค่อยๆทำใจเย็นนะครับ ตอนแรกผมก็ยึด หัวก่อนอันหนึ่งแล้วก็ท้าย อันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาไล่ เอาให้เสร็จก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ใส่ท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีน็อตเยอะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบหกตัวนะครับ ข้างละสิบหกตัว สองข้าง อืมก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ นี่น็อตที่เหลือก็มีน็อต spare อยู่นะครับ ก็จากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับ ฝาอย่างนี้ ปิดฝาก็ ตัวนี้จะมีเขี้ยวล็อกนะข้างหลังสองอัน อันนี้อยู่ด้านหลังไอ้ตัวเรียบอันนี้ด้านหลังคือเรียบๆนะครับ ด้านหน้าคือมีรูสองรู แล้วก็ ใส่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเอาน็อตร้อย สองข้างนี้น็อตเหลือสองตัวนะครับ ใส่ตรงนี้สองอัน นี่นะครับน็อตแล้วก็ ยึดไปแล้วสองตัว หนึ่งสองนะครับนี่ สองรูข้างหลังไม่ต้องเพราะว่าข้างหลังมันมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับเราจะใส่ ตัวนี้อันนี้ก็ยึดเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ก่อนนะ สำหรับ ฝาสูบด้านข้างนะครับ นี่ก็เอาตัวที่มีจุกเนี่ย ไว้อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่คือด้านหน้านะอย่าลืมก็คือไว้ที่เสียบหัวเทียนอยู่ด้านหน้า ก็ไม่มีน็อตยึดนะครับมันจะเป็นตัวสลัก ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ อืมโอ้อยู่สลับกัน อ๋อมันสลับกันนะครับอีตัวฝา ก็จะมี อันนี้อยู่ข้างหน้า แล้วก็อันนี้อยู่ข้างหลัง แบบนี้ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะครับ อ้าว นี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็ จะเป็นการเสียบ สายตรงนี้นะครับ ก็จะเสียบสายตรงนี้มีอยู่ สายเขาให้มามีสองชุดนะครับ นี่ก็เสียบด้านนี้ ยังมีสี่เส้นนะครับ สี่เส้นก็เสียบไล่ไปเลยนะครับ อ่าท่านี้เราก็เสียบ สายหัวเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จ เรียงสวยงามนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่า จะจัดสายต่อไปให้ไขว้ไปทางไหนนะครับ ถ้าไขว้มาทางนี้แต่ว่า มีข้อสังเกตก็คือดูจากในรูปเนี่ย เขาเอาสายเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ซึ่งมันเสียบไม่ได้นะครับ หรือจะเสียบอีตรงนี้มันก็ ก็อาจจะเป็นไปได้มากกว่า อย่างนี้แต่ว่ามันจะหลุดนะครับ เนี่ย เสียบมันก็จะหลุดแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ ใครซื้อไปก็ลองไปหาที่เสียบกันเล่นๆเองนะครับ ว่าอยากจะเสียบตรงไหนนี่ก็ถือว่า เหมือนมากนะครับ เหมือนมาก ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ เครื่อง สำหรับใส่รถสเกลของเราครับ สวยงาม เหมือนจริง เงาแวบเลยนะครับ ประกอบไม่ยากครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ